วันนี้เราเดินทางไปที่ ลพบุรีเต็มวงใหญ่เมื่อนี่พี่น้อง เต็มวงใหญ่
ไปข้าวใส่ก่อน
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเดินทางเวลาใช้เวลาประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมงห้าไหม
ห้าชั่วโมง
ห้าห้าชั่วโมงอยู่แล้ว
สี่กว่านั่นแหละเพราะว่า อาจจะขึ้นอีกหกอยู่
สี่ห้าชั่วโมงพี่น้อง เดินทางไป คอนเสิร์ตวงใหญ่พี่น้องเจอกันวิหารแดง
กินยังอ่ะ
เมื่อคืนนี่คนหลายๆเมื่อคืนนี่คนเยอะมาก งานทำบุญ
คืออะไร
บ้านอาจสามารถอำเภอชุมแพ จังหวัด ชัยภูมิเมื่อคืนนี่
ขอนแก่น
ชุมแพขอนแก่นจ้า
เอาดิ โอชัยภูมิวานก่อนเมื่อคืนนี่ขอนแก่น สาวชุมแพ น้องใหม่เมืองชุมแพ
เอาไฟก่อน ดีขึ้นไหม
ดี ดีกว่าไม่มี ดีกว่าบ่มีจำ คอยให้น้ำ มือเจ้า
มันหอน
คอยได้บายมือเจ้าโอ้
ทางหนาวเนาะเราเจอห้อง
เย็นจอยๆเมื่อคืนนี้มีใครได้บายมือผู้ยันฟินแลนด์บ้างเมื่อคืนนี้
ย้ายแล้วไปแรกเนาะ
แฟนคลับก็ ไม่หนีไปไหนจนถึงแบบว่า เต้ยลาก็ยังคนเยอะอยู่เมื่อคืนนี้
ไปปอ
เตยลาคนกับว่าหนี
วิ่งวีลิ
เต้ยลาคนก็ไม่หนี
สอง
เดินทางปลอดภัยขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่หลายๆเด้อ แบบการแจ้ง นาฮานมวนคัก หน้าเวทีเมื่อคืนนี้บอกเลยว่า คนประมาณแบบเต็มลานเลยหมด คนเต็มลานเอายัง คนเต็มลานไปหมดเขามาเมื่อคืนนี้มันเป็นงานฟรีพี่น้องงานฟรีแล้วก็ คนต่างอำเภอก็มาเที่ยวด้วยเมื่อคืนนี้นะครับ
อย่าดื้ออย่าดื้อ
กินฟูกินฟูกับมาหลายได้เมื่อคืนนี้
นี่นี่
เมื่ออื่นเจอกันเขาชะกันจ้า พรุ่งนี้เป็นรูปแบบ รูปแบบ full band full band วันนี้ไม่ไม่ได้แต่งหน้านะครับ
นี่